สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวปรีชาแล้วพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆ เนาะ เอาก็ลงมาหาแนวอยู่แนวกินแลงพี่น้อง หาสอนละฮวก
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้า
เดี๋ยวสอนละฮวก
เป็นขาบ่เลยเนาะ
ละฮวกก็เป็นขาเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิไปไว หากระสอนบาทหนึ่งพี่น้อง ได้แมงดาสามสี่ตัว เอาเถอะ โอ้ บรรยากาศตอนค่ำๆ พี่น้อง ประมาณ 5 โมงแลงเนาะ ทางนั้นเขาก็เริ่มดำนาเลยเนาะ โอ้ นั่นก็เริ่มดำนากันเลยพี่น้อง แต่ซุมเฮาก็หาเขาไถไว้ ว่ากล้าหว่านนำหลังหมู่เนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้ดำ แต่ก็หว่านเอาแล้วเคิ่งท่งเลยพี่น้อง เฮาก็ดำเอาแค่ท่อเดียว
พองตีกระสัว สอนฮวกละปะลุง สอนสองไฮ่นะปะลุง ฮวกก็สิมีอยู่บ่เนาะปะลุง
หลายอยู่พี่น้อง
พี่น้อง บาทที่สอง
ตอดมือเด้อ
ถืกอยู่พี่น้องรอบนี้ ได้แมงดา
เออ แมงเหนียวคุบ
นี่พี่น้อง
แมงดาตัวใหญ่เนาะ
แมงดามีตัวใหญ่ พอดีได้ป่น
แม่เกือบพาแม่เอ้ย คุณยาเนี่ย
ก็อันนั้นตี้มันสิครบมือนะ
พอดีได้ป่นกินกับหน่อไม้ต้มเขาเนาะมื้อนี้ อ๋อ แมงดาพอดีป่นเลยพี่น้อง แมงดากำลังสิออกปีก
กบ
ละฮวกกระถืกอยู่พี่น้อง ละฮวกกระลาย
แรกจะบ่เห็ดกินเขียดตัวแม่
เออ ปลาดุกก็มี
หมกอ่ะ
ให้พ่อปลาดุกนะ
เอาไปปล่อยที่หนอง
เอามาให้เฮา
ใส่นี่ไว้
มันบ่มีน้ำ มันสิตายคือตอน
บ่ตายดอก
ตายคือแม่เอาขึ้นไปตลาดกะ ตายซ้ำ เฮาบ่ได้ไปปล่อยเด้อเด้อ เฮาสิเลี้ยงเอง เฮามักเลี้ยง
ถืกอยู่พี่น้อง
ถืก
น้ำเพิ่นเริ่มขอนแล้วเนาะ เพราะว่าฝนบ่ได้ตกโดนแล้ว แต่ก็
เริ่มเป็นขาเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ครึ้มๆ มาอยู่พี่น้อง ฝนก็ดี
พอเบิดแล้วปลาดุกแล้วค่ะ
แมงดาก็เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาป่นแซ่บแมงดาอ่อน
พอเบิดได้ปลาดุก
แต่ก็กินเพิ่นก็สิบ่แห้งคือแมงดาใหญ่เนาะ
พอเบิดได้ปลาดุก เฮาอยากได้ปลาดุก
ตัวเดียวมัน
จะสอน
ครบให้ นี่แมงนี่ แมงยาวๆ พี่น้องครบ
แมงเหนียวครบแต่ว่า
เจ็บบ่แม่
เออ น้องตีกับแม่เพิ่นก็กำลังเก็บอยู่นะ
เก็บมาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำเด้อ
เมนูหาอยู่หากินไปเนาะ ตามธรรมชาติ
แมงอันนี้ก็หลายอยู่เลยพี่น้อง
วิถีชีวิตคนบ้านนอกเขาเนาะ
แมงอันนี้แมงเหนียวเนาะ แมงนางงาม
วิถีชีวิตบ้านนอกเขาหาอยู่หากินแบบนี้นะพี่น้อง เฮาก็สิหาแมงดาไปป่นใส่กับแมงแคงเนาะ แมงแคงเจโพล่าเพิ่นเอามา ป่นกับแมงแคงกินกับหน่อไม้ต้มแซ่บๆ เราสิเฮ็ดน้ำพริกกะปินำบ่มื้อแลง ไปลุ้นนำกันบาดต่อไปพี่น้อง
ฟ้าก็ฮ้องดังๆ นะป้าลุง
ลุ้นกันบาดนี้พี่น้อง ได้แมงดาใช่บ่ ฟ้ากะดังเลยพี่น้อง ฟ้าสอน ฝนตกก่อน
ฟ้าแมงดาหลายๆ
ไปลูก เอาออกเลย เอาขึ้นแมงดาเลยพี่น้อง แมงดา แมงดาหลายๆ พี่น้องผม พี่น้อง หลายๆ พี่น้อง
มาเก็บซอยเด้อป้าลุง
ป๊า ละฮวก ผมในแมงดานะพี่น้อง
โอ้ย
เป็นซาวเลยแมงดา
หลายพี่น้อง แมงดา
แมงดาก็หลายๆ ละฮวกก็มีอยู่เนาะ ละฮวกก็ใช้รุ่นใหม่เนาะ รุ่นโตฝนตกบางอย่างนี่พี่น้อง นี่ก็หาก็เริ่มใหญ่ รุ่นโตเฮาสอนแต่ก่อนเนาะ โตได้หลายๆ โตใหญ่เนี่ย เป็นขานี่พี่น้อง เป็นแบบนี้นะ ขาไปเลย เริ่มโตใหญ่เลย เฮาก็สิปล่อยเพิ่นนะ
ยังบ่ตัวใหญ่นะ
ฮวก เออ ครบ ละฮวกก็เริ่มเป็นขาแล้ว ละฮวกเขียดหักหลายๆ นี่เนาะ
เจ้าบ่เอาบ่ใบเขียดนะ
มีแต่ละฮวกเขียดเต็มอยู่
เอาไปทอดแม่เนาะ เอาบ่ แต่เอาสีเขียวเลยแม่ บ่เอาคันเป็นสีเขียว
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ได้พอเอาะเลย แมงดาก็สิได้พอป่นเลยเนาะ แมงดาก็เป็นซาวเลยพี่น้อง
น่ะ ได้
เริ่มใหญ่แล้ว อีกจักทิตย์สองทิตย์นี่เป็นปีกได้แซ่บ
เป็นปีกเพิ่นก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง ฝนตกเพิ่นก็ไปนำน้ำ
ฝนตกใหม่เพิ่นก็ไปแล้ว ฟ้าก็เหลื่อมพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ พากันลงมาสอน
ย้านเนาะ
ก็ย้านนี่พี่น้อง อยู่กลางไฮ่กลางนา แต่เฮาก็ปิดสัญญาณไว้แล้วพี่น้อง อันนี้พาพี่น้องไปลุ้นบาดต่อไปบัดนี้ ว่าเฮาสิมาหรือบ่
ป้าลุง พองตีกะสอนฮวกนะป้าลุง สอนฮวกเมืออ่อมนะป้าลุง มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้นะป้าลุง เฮาก็สู้ต่อไปนะป้าลุง สู้ชีวิตให้ได้ป้าลุง สู้บ่ได้ก็อดเอานะป้าลุง เฮาต้องมีความเข้มแข็งนะป้าลุงเนาะ
น้ำหลายสองไฮ่เนาะ ที่ถือ พี่น้องก็มีอยู่เนาะ
หัวขี้เอ๊ะ เหนียวคุก
แล้วฮวกเขียดแล้วหลายแท้
เจ้าบ่สอนพ่อในหนองพ่อ
โอ้ มีแต่ฮวกเขียดพี่น้อง
ฮวกเขียดแซวๆ อยู่เนาะ
มันคือมีแมงดามาไม่ให้นะ
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว น้ำหลายจังซี่
ไปก่อนสิขีด
ฮวกเขียดเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ฮวกเขียดหลาย เขียดก็หลาย
เอาแม่ เอาฮวกเขียดนี่เนาะ
เอาไปอะ
กะปูน้อยก็หลาย เมื่อยพี่น้อง เศร้า โอ้โห ฟ้าก็ฮ้อง ฝนก็สิตก
เจ็บๆ ปะลุงมันครบแล้วแม่
ข้าวหว่านบ่าวปรีชา <laughs> กำลังเริ่มแตกหน่อพี่น้อง กำลังเริ่มแตกหน่อ ฝนตกมาห้วยพอดีมันขึ้นนะ อันนี้สิเฮ็ดกล้าบ่หม่องนี่
มันบ่คือแมงดาเลยเนาะ
ก็ออกงามอยู่เลยนี่เนาะ
เจ็บดนแน่เลยเนาะ มันครบนะ
นาหว่านก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มเขียวแล้ว ถ้าแต่ฝนตกแล้วก็ขังน้ำไว้แล้วก็เอาปุ๋ยใส่พี่น้อง ให้เพิ่นวิดขึ้นวิดน้ำเนาะ เฮาก็เวลาบ่หลายก็สิหว่านหลายแน่พี่น้อง หลายกว่าดำ ดำก็สิดำมาท่อเดียว
เอาหัวออกเลย
เวลาก็เวียกก็หลายเนาะ
ไปเถอะไป
ไปพี่น้องไปลุ้นบาทต่อไปว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ
ลุง พังกีกระสวนฮวกเนาะปะลุง ข้าวเฮาก็ต้นใหญ่เลยเนาะปะลุง หลายหลาย ถึงภาคห้องอึมอึมเนี่ยปะลุง ฝนสิตกเนาะ
หมานบ่เนาะรอบนี้ มีอยู่ด้วยเหรอ ยังหมดเต็ม
แมงดามีบ่ แมงดาก็มีอยู่เนาะ
เอามาแล้ว นี่พี่น้อง นี่แมงดา เนี่ยกบพี่น้อง กบแต่รุ่นก่อนก็ใหญ่เลยนี่ ป๊า ละฮวกก็มีเนาะ ไฮ่นี่ละฮวกก็ตัวใหญ่
แมงเหนียวใช่ไหม ตัวใหญ่แท้นะ
ไม่ใช่แม่
พี่น้อง แมงเหนียวนะพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง แมงเหนียว
แมงเหนียว
มึงแน่แม่ มึงแน่
แมงเหนียว แมงอันนั้น แมงดาเตะ ได้หลายอยู่พี่น้องรอบนี้ โอ้ แมงเหนียวชอบมีตัวใหญ่เลย ละฮวกก็ตัวใหญ่พี่น้อง ไฮ่นี่ ละฮวกก็ใหญ่ แมงเหนียวก็ใหญ่
มันแย่แมงเหนียวเนี่ยเว้ย
นี่นะ โอ้ ตัวบัก
ครบเฮากลับคือตอนนั้นเลยค่ะ
นี่พี่น้อง
ครบเจ็บเด้อ จะไปเฮ็ดเด้อ
ตัวเกือบช้ำ
อย่าเฮ็ด
ใหญ่เติบแล้วนี่นะ ละฮวกก็ตัวใหญ่ ปลาดุกก็มี โอ้ อุดมสมบูรณ์
ให้พ่อปลาดุกนะพ่อ
กุ้งก็มี
เฮ้ย ได้ปลาดุก ดีใจ
พี่น้อง ได้เลี้ยงปลาดุก หมานอยู่เนาะ
ดีใจ
รอบนี้มา
เลี้ยงปลาดุก
ได้พอแรงอยู่ดอกพี่น้อง ตะกี้ว่ามื้อซุงสิได้พอแรง
แม่ใส่น้ำให้มันเลยแม่
หอบหนัก
ละฮวก
โอ้ กุ้ง
ละฮวกก็ตัวบักใหญ่นี่พี่น้อง น่ะ ตัวเป็นขา
หอบพี่น้องเอ้ย คนสอน
เมื่อยพี่น้อง สอนลุยขี้ตม สอนน้ำหน่อย ผมคือสอนน้ำหลายเนี่ย โอ้ย เมื่อยแล้วขี้ตม โอ้ มีแต่เฟืองครับ อ๋อ แมงดาก็มีเนาะ แมงดาหลายขนาด พี่น้อง อ๋อ แมงดา
เอาขู่มาไว้มึงนะ ไกลไปเลยเด้
บาทเดียวเป็น 10 พี่น้อง แมงดา โอ้ คุณนะ
เมื่อยหอบ
พี่น้อง เอา เอาใส่นี่ เอามาขูดนะ
ตอดมือเด้อ
เจ็บนะ เพราะมันตอดนะ
เจ็บเติบไปเลย
เพราะสอนอีพ่อปลาดุกเขาเสียแล้วพ่อ
ป้า ละฮวกก็มีเนาะ เนี่ย เหนียวก็บักใหญ่พี่น้อง นี่ แมงดาก็ยังอยู่ ได้หลายพี่น้อง เป็น 10 แมงดารอบนี้
แมงเงี้ยว
นะ เอาไว้ เอาไว้ แต่ละฮวกก็บ่หลาย
พ่อ ปานใดเนาะ เห็นแมงเงี้ยวใหญ่เพิ่น
แต่แมงดาหลาย
เอาก็ได้เพิ่น
เมื่อยด้วยเช้า โอ้โห
ถ้าสอนนะพ่อเด้อ
ได้สิสอนบ่
อยากสอน
ครับ สอนครับผม สอนหน้าปลาเขียดลงไป พี่น้อง ได้หลายพี่น้อง โอ้ เนาะ จน เนี่ย พออ้อพี่น้อง แมงดาก็สิเข้า 30 แล้วบ่จักพี่น้อง 20 ปลาย 30 โตเลยแมงดาก็เลย ละฮวกก็พออ้อพี่น้อง เอาสิเอาไปจี่แล้วก็ป่นใส่กับแมงแคงบ่เนาะ จั่งหอม แล้วก็กินกับหน่อไม้ต้มหวานๆ ไปพี่น้องไปลุ้นอีกบาทต่อไปเนาะ มันน้องตี้เพิ่นสิสอนกับแม่เพิ่น มาลุ้นว่าสิหมานอยู่บ่เนาะ เพิ่นอยากเปลี่ยนพ่อสอนพี่น้อง สองแม่ลูกเพิ่นก็สิสอนเนาะ เปลี่ยนกันพี่น้อง ซอยกันทำมาหากินเนาะ ฝึกไว้แต่น้อยพี่น้อง ฝึกไว้ ใหญ่มาจะได้รู้จักความ หาอยู่หากิน ลุ้นนำกันเด้อว่าน้องตี้สอนสิหมานอยู่บ่เนาะ <laughs> คนแก่ก็สิบ่มีแฮงแล้ว <laughs> นี่ไฮ่นี่เป็นตาสิมีน้ำขุ่นๆ เนาะ ฮอดบ่อนขึ้น บ่ได้เมื่อยบ่น้องตี้ บ่ปาก มันใส่เมื่อยพี่น้อง ปากบ่ออกก็จะ บ่เมื่อยเพิ่นว่า เนี่ย แมงดาคือเก่าพี่น้อง ละฮวกก็บ่มีตัวใหญ่ ฮวกพี่น้อง ละฮวก
ไป
ไปแล้ว
ละฮวกก็มี แมงดาก็มีพี่น้องรอบนี้ แต่ละฮวกสิหลายกว่าบัดนี้
หลายกว่าเรา หลายกว่าแมงดาเนาะ
แม่น
เอาสิงามสอนเนาะ ได้
นั่นๆ เก็บเอาลูก เก็บเอา โอ้ เป็น
ปูน้อยก็เอาเลยพี่น้อง ปูน้อยก็หมกใส่กันก็แซ่บเนาะ
เฮาก็สิไปเฮ็ดหมกฮวกนะ หมกฮวกไปฝากป้านะพี่น้อง
หมกฮวกไปฝากป้า หมกฮวกไปฝากป้า
แล้วตัวนั้นสิไปแล้วผมงอยตะปดนะ อันนี้งอยอยู่นี่ เอาไปไปแล้ว
แล้วแม่
มีแต่ละฮวกเขียดตั้งหลายเนาะ
ฮวกเขียดหลาย เขียดซ้ำสิหลายพี่น้องปีนี้นะ
ใส่กระดูกฮวกกบอีกนะแม่
ละฮวกเขียดนะ คนบ่ค่อยนิยมกินนะพี่น้อง
มันคานบีบมันติ
มันโตน้อย
มันก็กินได้คือกันเนาะ มันเท่ากันเนาะ
คนน่ะบ่ค่อยนิยม นิยมแต่ละฮวกกบ
เอาปล่อยลงน้ำพุลูก เอาสิดลงน้ำ
ไปพี่น้อง ไปลุ้นบาทต่อไปอีก
แม่ตัวนี้บ่สนบ่
บรรยากาศอยู่กลางไฮ่กลางนาพี่น้อง โอ้ ทางนั้นสองแม่ลูกมันก็ดึงแยง อ้าว สู้ สู้ โอ้ คนดึงแยงไปที สาวส่งเหียน มาดึงแยง ตอนแลงเนาะพี่น้อง ดึงกับแม่เพิ่น เพิ่นอยากซอยเนาะ อยากซอยทำมาหากิน อ๋อ สองแม่ลูก <laughs> เบิ่งทรงคือสิเมื่อยเลยพี่น้อง
เห็นหัวแตนแบบ
น้องตี้ก็คือสิเมื่อยเลยครับ สิได้อยู่บ่ อ๋อ
แมงดาเด้
เห็นแต่แมงดาพี่น้อง กับละฮวก
แมงดาบ่ค่อยได้เนาะ
ส่วนหลายมีแต่ละฮวกเนาะแถวนี้
ว่าฮวกหลายอยู่นะพี่น้อง
แมงดาเพิ่นอันนั้นลอกคราบแล้ว ได้หลายเติบพี่น้องแมงดา ละฮวกอะไร แมงดาได้ตัวเดียวนะรอบ
เอาแม่เขียดนะแม่
ปลาดุก
เอาปลาดุกมีบ่ให้ สอนดีแม่ แม่อยากไปดี เฮาบ่
ละฮวกก็ตัวใหญ่เนาะ
เฮาบ่เคยเลี้ยงปลาดุกเลย
หอยก็ถืกเลยพี่น้อง หอยปู
เอาเบิดทุกอย่างพี่น้อง พอได้ เวลาเฮาบ่มีกินก็เอามา พอได้เอามาเอาะมาแกงกินเนาะ เก็บมาเยอะ
หนัก
สองแม่ลูก <laughs> สองแม่ลูก หากินยามแลงเนาะพี่น้อง
อันนี้พี่น้อง มีอยู่
มีบ่ละฮวก
หนัก
สบายได้ไหมเนาะ
หนักละฮวกเขียด
ละฮวกเขียด ละฮวกเขียดซะปลาหลายเลย ตัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
เขียดหลายค่ะ
นี่ตัวใหญ่ละฮวกเขียดนะ โอ้
เก็บเอา เก็บเอา
มีแต่เขียดล้วนๆ เอาบ่นั่นก็ดี เอาไปนั่นเราเขียด หลายแท้หลายว่าเนาะ ป้า หรือว่ากบนะ หรือว่า
เขียดซ้ำสิหลายพี่น้อง ปีนี้นะ
โอ้ บักหอยก็มี ตั้งหลายเนาะ หัวเขียดเนาะ เป็นปุ๊บอยู่
กบก็บ่มีเนาะ
โอ้ พวกนี้เต้นแซว
แค่เป็นฮวกกินปีบขี้บ่ยากว่ะ วาบเลยเนาะ
โอ้ แมงเหนี่ยวก็หลาย สอนอีกบ่ สอนอีกจักบาทสองบาทก็สิได้เมือเนาะพี่น้อง เพราะค่ำแล้ว เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ฝนก็ฮึมๆ ก็ยังบ่ตกอยู่พี่น้อง โอ้ มืดไปทางใหม่เบิดแหละ ผมอยากให้ตกฮำเข้าหว่านนะ พอได้เข้ามีแฮง
มันสิบีบขี้ออกเอา
นี่ก็สอนเนาะ ทางนั้นเพิ่นก็ลกกล้าพี่น้อง สองผัวเมียคือกันทางนั้นก็ได้ นี่เนาะ
เขาอีเตี้ยมุมนะบ่
ยังสลอยอยู่นะ ละฮวกบ่ อ๋อ ฮวกเขียดซะพะลายแท้ โอ้ ปลาก็มี แมงดาก็มี
แมงดาน้อย เอาจับเอาได้ไหม
ขึ้นในเวียดนามเลย นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่เลย
เออ เอาไปเลี้ยง ไปเลี้ยง
ยังแม่เลยนะ เอามา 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 เอาเห็นเด้อ
นี่
เจ้าหัวเขียด
ปลาซิวกับปลาซิว
ลูกคั่วกบซะตัวใหญ่เลย นี่เนาะ ลูกคั่วกบ ตัวเกือบส่ำนิ้วก้อย
นี่
ปลาดุกก็มี
ไปไปไป เดี๋ยวเรามาสอนก่อนเนาะ เรามาสอน มาสอนไป
เอาไปหอย
ลูกสาวว่าจะปากจะปากนะ
หัวเขียดว่าจ้ะ
นี่สอนนะปลาดุกแม่ แม่ สอน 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 เขาอยากเลี้ยงปลาดุกหลายเลยนี่
เอาลงน้ำลูก เอาลงน้ำ
ทางนั้นก็สอนมา ก็เมื่อยเพิ่นว่า จมเลยเนาะ ลูกสาวเขาเมื่อย <laughs> อ๋อ สิล่มเลยพี่น้อง ลมก็เริ่มมาแล้ว ก็สิได้สอนบาดสุดท้ายแล้วพี่น้อง ลมก็เริ่มมาแล้ว โอ้ ฝนก็สิตกเลย ตกแฮงๆ นะแม่ พอได้มีน้ำใส่ข้าว น้องตี้ก็เริ่มเมื่อยเริ่ม หัวก็เริ่มยองๆ แล้วพี่น้อง เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> เพิ่นอยากสอนเปลี่ยนพ่อเนาะ เพิ่นอยาก อ้าว ปลาดุก ปลาดุกน้อย จับมัน เดี๋ยวมันปักได้หั่น
ปักมือได้
ปลาดุกก็มี
ถ้าอยากได้ปลาดุก
ละฮวกก็มีเนาะพี่น้อง
ปลาดุกใส่เบิดแล้วพ่อ
ดุกอยู่แถวนี้แท้
ลงมาจากผาใหญ่เลย
เบิดเลย
นะพ่อ เออ ป้าละฮวกค่ะ
ละฮวกตัวใหญ่ใหญ่ แมงดาก็ 40-50 พี่น้อง
ก็ตัวเก่าดิบ่แม่
ก็ได้พออยู่พอกินเนาะ หาอยู่หากินยามค่ำๆ คลิปนี้ก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ฝากไว้บรรยากาศกลางไฮ่กลางนาธรรมชาติ ลมก็เริ่มมาเลย
เย็นเนาะ
ฝนสิตกแล้ว ลมเริ่มมานี่บรรยากาศ
เออ แม่
กลางไฮ่กลางนา เวลาก็ประมาณ 6 โมงแล้ว ตะเว็นกำลังสิตก อากาศก็ดีดี อันนี้ก็ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ มาเด้อพี่น้อง ไผอยากอยู่ตามธรรมชาติ อยู่แบบบ้านนอกคอกนา หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ ก็เชิญมาเที่ยวมาชมเด้อพี่น้อง บ่าวปรีชาก็ยินดีต้อนรับ สิได้พามาหาอยู่หากินเนาะ สอนละฮวก หาปูหาปลา หาเห็ด หาหน่อไม้ แล้วก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาเด้อพี่น้อง
ใจให้เด้อจ้า เป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้ครอบครัวซุมเฮาแน่เนาะพี่น้อง สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง